ผมอยากให้พิมพ์นอนพักมากกว่านี้ เรื่องงานอย่าเพิ่งทำเลย พิมพ์ยังดูเพลียๆอยู่เลยนะ
งานละครเนี่ยรอได้ที่ไหนกันละจ๊ะโมก เกิดทำไม่ทันขึ้นมาเนี่ยกองถ่ายเขาก็จะมีปัญหา
อืม
พิมพ์จะค่อยๆพิมพ์ค่อยๆคิดไปละกันพิมพ์ไม่ได้เพลียอะไรมาก
แต่ตอนคิดไดอะล็อกแต่ละทีนี่มันเครียดเหมือนกันนะพิมพ์ อย่าเพิ่งทำเลยเชื่อโมกเถอะ
อืมอืมโธ่ในมอกฉันว่าเธอก็เอาเครื่องพิมพ์ดีดนะยกใส่ท้ายรถไปเลยดีไหมเอาละจะได้หมดเรื่องสักทีไง
นี่ พิกกี
โอ๊ย้
ความคิดเธอมันไม่ create เอาเลยนะ
แต่ผมว่ามันเข้าท่าดีนะ
หรอ
เอากินข้าวเสร็จหรือยังพิกกี้เราจะได้เอาไปพร้อมกัน
อุ้ยยังหรอกอีกนานเลยอืม อ่านก่อนนะ
มีอะไรเหรอโมก
คุณดลยาภรรยาอีกคนของคุณพงศกรถูกฆาตกรรมโหดเมื่อคืนนี้ มีพี่พลเป็นเจ้าของคดี
ลงข่าวครึกโครมขนาดนี้เนี่ย คุณระดามณีรู้จะรู้สึกยังไงบ้างอะ ในเมื่อตัวแกเองเนี่ยก็เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบขนาดนั้น
อืมอีพวกที่มองเห็นผู้หญิงแล้วตาลุกเป็นไฟอะนะ โอ้ยต่อให้มีเมียสวยอย่างกับนางฟ้าก็ไม่มีวันพอหรอก ได้ผัวแบบเนี้ยต้องทำใจลูกเดียว
ในข่าวเขาพูดถึงคุณระดามณีด้วยนะว่าตอนนี้กำลังป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาล
ฮะ ป่วยอีกแล้วเหรอโอ้ย ดีจริงๆเลยอุ้ยอย่างนี้นะพวกฉันก็จะได้ทำงานอย่างคุ้มค่าเต็มที่สักทีหนึ่งโอ้ย สักพักก็ยังดี
อืมอืมไปแช่งแกอีก นี่ไม่มีใครเขาอยากป่วยนานๆหรอกนะ ความจริงเนี่ย เราก็น่าจะไปเยี่ยมแกสักทีหนึ่งนะ คุณระดามณีนะเธอเป็นคนดี
พิมรู้จักคุณระดามณีดีแค่ไหน ถึงพูดอย่างนั้นออกไป
อืมนั่นน่ะสิ ฉันไม่เห็นว่าเขาจะดีกับใครเลยนะ ดูตาสิร้ายลึกจะตาย
เธอน่ะอคติเกินไป ฉันก็ไม่เห็นว่าเธอจะร้ายตรงไหน อย่างน้อยเนี่ยนะเธอก็ดีกับฉัน เรื่องนี้ฉันรู้ดี
คุณหนู คุณหนูหลับไปวันกับคืนเต็มๆเลยเจ้าค่ะ
สภาพของฉัน เหมือนคนใกล้ตายเข้าไปทุกที ในที่สุด ความตายมันก็มาเคาะประตูชีวิตฉันจนได้ เหมือนกับที่มันเคยทำกับคุณพ่อ คุณปู่ หรือแม้แต่คุณทวด นี่ฉันกำลังจะตายจริงๆเหรอเนี่ย
คนที่ตาย คือนางดลยา ป้าส่งมันไปลงนรกแล้วล่ะค่ะคุณหนู จริง
มันสมควรตายตั้งนานแล้ว ฉันผิดเองที่ปล่อยมันไว้ คืนมันยังอยู่ มันต้องตามมาเย้ยหยันฉันถึงที่นี่ แต่วิญญาณของมัน ก็คงจะหัวเราะเยาะฉันอยู่ดี เพราะในที่สุด ฉันก็หนีความตายไปไม่พ้น เวลาของฉัน เหลือน้อยเต็มทีแล้วป้า
แต่ก็พอถมเท ที่จะหาร่างใหม่ให้คุณหนูนะคะ
ไม่มีใครเหมาะสมเท่ายายปลาย แต่ยายปลายก็มีปัญหาจนได้ คนนอกก็ยุ่งยากเกินไป ป้าเป็นคนบอกฉันเอง
เราไม่มีทางเลือก เวลานี้ คุณหนูต้องหาร่างใหม่ทดแทนให้เร็วที่สุด ยายปลาย อาจจะโชคดี ที่ดวงชะตายังไม่ถึงคาด ร่างใหม่ของคุณหนู จะต้องเป็นผู้ที่หมดอายุไขในเร็ววันนี้
แล้วป้าจะรู้ได้ยังไง ว่าใครตายไม่ตาย ฉันบอกไว้ก่อนนะ ฉันต้องการร่างใหม่ที่สาว สวย แข็งแรง
เพื่อคุณหนู ป้าต้องทำให้ได้ แม้จะต้องพลิกแผ่นดินหาก็ตาม
ฉันอยากรู้แล้วสิ ว่าใคร คือกายเนื้อของฉัน เธอนี่แต่งไทยขึ้นนะ ฉันเห็นรูปที่เธอถ่ายเมื่อวานนี้แล้ว สวยมาก สวยทุกชุด
ขอบคุณค่ะ แต่พิมพ์คิดว่าเป็นเพราะว่าทีมงานทุกคนเนี่ยทำงานกันเต็มที่มากกว่า ทุกๆคนน่ะเก่งกันทั้งนั้น ก็เลยพลอยทำให้พิมพ์ดูดีไปด้วยนะคะ
เธอทำให้พวกเขาทำงานง่ายขึ้นต่างหากล่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในชุดไหน ก็ดูสวยไปหมด เธอนี่โชคดีนะที่เกิดมาสวย
แต่สำหรับพิมพ์น่ะคุณระดามณีเป็นผู้หญิงที่สวยมาก พิมพ์พูดจากใจจริงนะคะ คุณสวย สง่า ประทับใจพิมพ์มากๆเลยล่ะค่ะ
สวยแต่แก่จะมีประโยชน์อะไร อืม ท่าทางเธอกับโมกเนี่ยดูรักกันมากนะ คบกันมานานหรือยัง เออ ขอโทษนะที่ถามเรื่องส่วนตัว
นานแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยเรียนอยู่มหาวิทยาลัย โมกเป็นคนดี ไม่เคยเปลี่ยน เรากำลังจะแต่งงานกันค่ะ
อืม ฉันขออวยพรให้เธอมีความสุขนะ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่งหลับไปเมื่อครู่นี่เอง อาหมออยากให้พักผ่อนมากๆ
เข้มแข็งไว้นะ ฉันรู้ว่าเธอเก่ง เธอต้องเอาชนะมันได้นะ
เอาศพคุณดลยาไว้ที่วัดไหนล่ะ
ผมไม่ทราบ ญาติผู้ใหญ่ของเขาเป็นคนจัดการ ตอนนี้ศพไปอยู่ที่นิติเวชเลย รอผลชันสูตรอีกครั้งหนึ่ง แม่ของดลยา กำลังกลับจากอเมริกา ส่วนท่าน จะกลับจากดูงานยุโรปอาทิตย์หน้านี้
ถ้าท่านรัฐมนตรีกลับมาเมื่อไหร่นะเรื่องใหญ่แน่ลูกสาวคนเดียวซะด้วย นักเลงเก่าอย่างท่านนะโหดไม่ใช่เล่นแล้วท่านก็มีลูกน้องเป็นเจ้าพ่ออยู่เกลื่อนเมืองคุณนะต้องระวังตัวไว้ให้ดี
ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมไม่ได้เป็นคนฆ่าดลยาสักหน่อย
แต่ท่านก็ต้องคิดว่าคุณทำผิด ไม่ฆ่าก็เหมือนฆ่า เพราะว่าคุณน่ะดูแลลูกสาวสุดที่รักของท่านไม่ดีพอดลยาถึงได้ตายอย่างน่าอเนจอนาถใจไง ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ ถ้าท่านกลับมาน่ะเรื่องใหญ่แน่ ตั้งแต่หัวแถวยันปลายแถวเลยล่ะ แล้วถ้าฉันคาดไม่ผิดนะคุณน่ะจะต้องโดนเป็นคนแรก
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบใจมากนะ ที่อุตส่าห์มาเยี่ยม คุณระดามณียังหลับอยู่เลย อ่ะ นั่งก่อนสิ จะรีบไปไหนหรือเปล่า
ไม่รบกวนดีกว่าครับคุณระดามณีจะได้พักผ่อนเต็มที่
ขอให้คุณระดามณีหายเร็วๆนะคะ แล้ววันหลังจะแวะมาเยี่ยมใหม่ค่ะ
ขอบใจมากนะ
งั้น พวกผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สิคะ
เป็นดังเวรกรรม หรือต้องคำสาปให้รักต้องพรากไม่เคยสมดังใจ โหยหาความรัก กลับไร้ซึ่งเยื่อใย ไม่มีใคร